เด็กๆสังเกตไหมว่าวันนี้บนโต๊ะเรามีอะไรอยู่
น้ำ
ใช่ มีอ่างใส่น้ำ สังเกตไหมว่าน้ำ ต่างจากที่เด็กๆเห็นข้างนอกยังไง ปกติน้ำเป็นยังไงน้ำมีสีไหม
ไม่มี
ใช่ น้ำจะใส แต่นี่น้ำเป็นสีอะไร
สีฟ้า
ใช่ คุณครูใส่สีฟ้าเอาไว้นะครับ อยากดูยังว่าในกล่อง วิเศษวันนี้คุณครูใส่อุปกรณ์อะไรไว้บ้าง
ไม่เห็น
ใส่ขวดน้ำ
ไม่เดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูพร้อมกันเลย
ไม่ได้เห็น
อันนี้เด็กๆรู้จักแล้วแน่นอน
ขวด
ขวดน้ำ อันนี้คือ
แก้ว
แก้วน้ำใส่วางไว้ตรงนี้ อันนี้คือ คุณครูบอกป้ายชื่อ น้ำยาล้างจานครับ
น้ำยาล้างจาน
ใช
ไม่อยาก่นอน
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
เข็ม
เข็มหมุดพลาสติกสีเหลือง จริงๆแล้วเราใช้อะไรก็ได้นะครับ นี่ครับ กระดาษ ทิชชู่หรือกระดาษชำระ
อะไรบางส่วนต้องแปะ
แล้วก็ถ้วยพลาสติกนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำอะไรให้เด็กๆดู เราจะต้องตัดขวดนี้ออกเป็น2ส่วนก่อน เป็น2ส่วนแล้ว เอาล่ะ ทีนี้ดูดีๆนะเด็กๆสังเกตมีน้ำอยู่
ทำไมอันนี้มันเล็กจัง ทำไมอันนี้มันเล็ก
ฟังนะคำถามนี้ยากด้วย ถ้าคุณครูคว่ำตอนนี้ในแก้วนี้ในขวดนี้มีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ แน่ใจ
ไม่ใจ
แน่ใจนะครับ แห้งไหม
แห้ง
เอามือจับดูเลย เอานิ้วจับดู แห้งเปล่า
ไม่หรอก
แห้งนะอ่ะให้ทางนี้จับบ้าง
ยังไม่ได้จับ
เดี๋ยวมาอีกทีนึง แห้งไหมลูก แห้งนะครับ ถ้าคุณครู จับมันนะ กดลงไปในน้ำเด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับขวดใบนี้
ไม่ก็ลงไปใหม่
เปียก
เปียกตรงไหนเปียกลูก
ตรงนี้
นี้
แล้วข้างในอ่ะเปียกใช่ไหม ดูดีๆนะว่าเปียกหรือเปล่าตอนนี้แห้งนะ นับ 1 ถึง 3ดิ
หนึ่งสอง
2 2 3
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
8
แปด เก้า 10
เอาขึ้นมาแล้วนะ เอาขึ้นมาแล้วอ่ะทีนี้ล
แห้ง
องจับไม่จับข้างนอกนะเดี๋ยวครูเช็ดข้างนอกก่อนไม่เกี่ยวกับข้างนอกไม่ต้องจับข้างนอก ทีนี้ให้จับข้างในอีกครั้งหนึ่งว่าแห้งหรือเปียกจับเข้าไปในนี้ ว่าแห้งหรือเปียกนะครับเอาละ
เดี๋ยวข้างล่าง
แห้งหรือเปียกลูก แห้ง แห้งหรือเปียกลูก แห้ง ถามว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้ไหม
ไม่
ไม่มี แต่พอเรากดลงไปในน้ำทำไมน้ำไม่เข้ามาล่ะทำไมขวดถึงไม่เปียก แสดงว่าในนี้มันว่างเปล่าจริงหรือเปล่า
รู้จัก
ต้องตักอย่างนี้เลยนะครับมัน
มันมีอะไรอยู่ในนี้เนี่ย
ไม่มี
ไม่มีหรอไม่เป็นไรเอาใหม่นะ ทีนี้คุณครูจะทำอีกแบบหนึ่ง ถ้าครูอยากให้น้ำเข้าทำไง
ต้องตักครับ
เปิดฝา
เปิดฝา เอาละพร้อมยัง
แล้วครับ
เอาเงียบนะ ได้ยินเสียงยัง
ไม่ถึง
มันได้ยินแล้วฟึด
ชาไม่ได้ยิน
มันไม่เป็นไร มันเสียงมันเบามาก ตอนนี้น้ำเข้ายัง
เข้าแล้วครับ
เข้าแล้วครูปิดฝาเหมือนเดิมนะครับ แล้วครูก็ยกขึ้นมา เป็นไงสังเกต น้ำเข้าแล้ว เอาละทีนี้สมมุติว่าเจ้า
โอ้
เจ้าจะ
พลาสติกสีเหลืองๆเนี่ยเป็นน้องหมี แล้วครูก็ใส่กระดาษไว้ในนี้ เห็นไหมครับ ใส่เลยถ้วย แล้วก็ตอนแรกใส่ไป เป็นไง วางลงไปในน้ำ ในผิวน้ำให้มันลอยน้ำอยู่ ลอยยัง ทีนี้เราก็จะ พาน้องหมีดำลงไปใต้น้ำ
จะจม
จมไหม
ครับ
จม แล้วน้องหมีของเราจะเปียกหรือเปล่า
เปียกครับ
ลองดูนะครับ
ครับ
เอออี
ตอนนี้
ไม่เยอะละ
ถ้วยที่ใส่น้องหมีไว้อยู่ที่ไหน
อยู่บน
อยู่ที่ผิวน้ำหรือว่าอยู่ใต้น้ำ
ใต้น้ำ
แล้วเด็กๆคิดว่าเปียกน้ำไหม
แม่ ไม่เปียก
เปียกเพราะว่าอะไร เพราะลงไปอยู่ใต้น้ำใช่ไหม พร้อมยัง เอาขึ้นมายัง
พร้อมแล้วครับ
1 2 3เอาละทีนี้คุณครูจะเอาแค่นี้พอนะ แล้วคุณครูก็จะเปิดฝาแล้วนะครับ
เอาคือ ลอยกระทงลอยกระทง
ได้แล้ว เป็นไง น้องหมีขึ้นมาแล้วเปียกไหม
ไม่
ไม่เปียกนะครับ เป็นเพราะอะไรเอ่ย
น้องเล็กไม่เปียก
ใช่ น้องหมีไม่เปียก
ถ้าเท่านี้ถ้าเท่าเยอะน้ำเปียก
นะครับ
เย่เย่เย่ จบแล้ว
จบแล้วครับ กิจกรรมวันนี้ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ เอาละครับ
สวัสดีค่ะคุณครูเทียม
สวัสดีครับเด็กๆ
เมื่อกดขวดที่ครอบเรือตุ๊กตาลงในน้ำ ตุ๊กตาจะไม่เปียกน้ำ ซึ่งสังเกตได้ชัดเจนจากกระดาษทิชชู่ที่ไม่เปียกน้ำ ซึ่งเนื่องมาจากภายในขวดที่ปิดฝามีอากาศอยู่ภายใน น้ำไม่สามารถเข้าไปถึงตุ๊กตาได้ จึงทำให้ตุ๊กตายังคงแห้งเหมือนเดิม แต่เมื่อเปิดฝาขวดน้ำ อากาศที่อยู่ภายในก็จะออกจากขวด ทำให้น้ำเข้ามาได้ ส่วนการทดลองที่จุ่มถ้วยพลาสติกที่มีน้ำยาล้างจานอยู่ด้านบนลงในน้ำทำให้เห็นชัดเจนขึ้นว่าภายในถ้วยมีอากาศอยู่นั่นเอง